เวลาที่เราสมัคร ไอ ดี เกม ROV มาใหม่ หลังจากที่ผ่านแบบทดสอบมา ทางเกมก็จะบังคับให้เราเล่นหนึ่งแมตช์ซึ่งเราไม่สามารถกดออกได้ ต่อให้เรากดกากบาทมันก็ไม่ได้ผล ต่อให้ออกเกมเข้าใหม่มันก็เหมือนเดิม มันก็กลับเข้ามาหน้าล็อบบี้เหมือนเดิมเป๊ะ เกมแรกที่เราจะได้เล่นเราจะตีแรงคูณ สอง เลยนะ แถมเราเนี่ยได้เป็นอมตะซะด้วยฝั่งตรงข้ามตีเท่าไหร่เราก็ไม่ตายนะ เกมแรกเราก็จะชนะแบบชิวๆกันเลยนะ เกมแรกอ่ะส่วนมากทุกคนเล่นยังไงก็ชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าทางเกมเขาตั้งใจให้ชนะอยู่แล้ว ใช่แล้วคอนเทนต์ที่ผมจะทำในวันนี้ก็คือเล่นยังไงก็ได้ให้ตาแรกแพ้เพื่อให้ ไอ ดี เรา win rate ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าผมไม่เคยเจอใคร win rate ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยผมก็เลยว่าจะมาลองทำดูนะก็คือเล่นตาแรกให้แพ้นะ การที่จะทำให้ตาแรกแพ้นะบอกเลยว่ายากมากผมอยู่เฉยๆผมก็สามารถชนะได้แล้ว เทคนิคแรกของผมก็คือการกดยอมแพ้นั่นเองใช่แล้วหลังจากที่ผมกดยอมแพ้ผมก็รอดูเหมือนกันว่าบอทจะยอมแพ้ด้วยหรือเปล่า แต่ว่าบอทดูเหมือนมันจะยอมแพ้ด้วยเหมือนกันแต่มันยอมแพ้น้อยกว่าคนที่ไม่ยอมแพ้สุดท้ายแล้วเกมนี้ผมก็เลยสามารถชนะมาได้เพราะบอทไม่ยอมแพ้ก็เลยสมัคร ไอ ดี เกมมาใหม่ผมก็เลยว่าจะยืนอยู่เฉยๆเพื่อให้บอทฝั่งตรงข้ามมันชนะแต่ดูบอทฝั่งตรงข้ามมันดิมันเดินมาตายโง่ๆตลอดเลยโอ้โหบอทช้างเนี่ยบอกเลยว่ารักผมมากนี่เดินตามติดผมตลอดเลยเหมือนระบบจงใจมันให้บอทเดินมาโยนตายโง่ๆเพื่อให้เราชนะแบบง่ายๆโอ้โหก็เลยอยู่นิ่งๆนะส่วน support ก็เดินติดตามกับผมนะผมก็ไม่ทำอะไรเลยปล่อยให้บอทฝั่งตรงข้ามมันดันเลนมาจนผมเสีย barrack มาได้นะคือขนาดผมไม่ได้ทำอะไรนะบอทฝั่งผมเนี่ยบอกเลยว่าโคตรโหดผมก็อยู่เฉยๆต่อไปนะก็สาเหตุที่ผมมาอยู่เลนบนเพราะว่าอยากให้บอททีมฝั่งตรงข้ามมารวมตัวกันเคลียร์ wave เพราะว่าเลนบนบอทฝั่งผมมันดันไปจนจะแตกละโอ้โหแล้วบัตเตอร์ไฟไม่ตุ๋ยบ้านบอทเดินหนีเฉยเลยทั้งๆที่ฝั่งตรงข้ามมันได้ barrack นะแทนที่ creep ฝั่งตรงข้ามมันจะเก่งนะแต่ดูเหมือนว่า creep ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะกากยังไงไม่รู้อ่ะคือมันก็แบบอยู่อย่างนั้นแหละนะบอทมันก็ไม่ได้สนใจป้อมนะมันก็เดินผ่านไปแบบนี้แหละนะก็รอให้ creep ตีบ้านแตกนะแต่ creep แม่งก็ตีเบาๆนะสุดท้าย creep ฝั่งผมก็ไปตีบ้านฝั่งตรงข้ามแตกนะก็คือ creep ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันตีอะไรไม่ได้เลยอะคือ creep ฝั่งเราตีโคตรแรงอะสุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถแพ้ได้นะก็ชนะต่อไปคือผมต้องเล่นยังไงให้ win rate มันศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี่ยอุตส่าห์โยนไปแล้วเนี่ยยังชนะอยู่เลยผมไม่คิดจะยอมแพ้ก็เลยสมัคร ไอ ดี เกมมาใหม่เกมเนี่ยผมยืนบ่อเลยนะไอ้ซานิดโลมันก็อยู่ติดกับผมไม่ไปไหนหรอกแต่เกมนี้นะทีมผมเนี่ยมีบอทโอเมก้านะไอ้เชี่ยเอ้ยแบบโคตรขยันตุยบ้านเลยมันตีบ้านสดอะไรกับบัตเตอร์ไฟเนี่ยไม่รู้มึงดูปลาไหลเยอะเกินไปหรือเปล่าแต่ในเกมนี้บอทฝั่งตรงข้ามมี carry ถึง สอง ตัวนะมันก็เลยดันบ้านเร็วเป็นพิเศษเลยขนาดผมกับซานิดยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะก็คือบอทฝั่งผมเนี่ยมีสามนะฝั่งตรงข้ามมีห้านะก็ยังสามารถชนะมาได้เลยเพราะว่าเกมมันตั้งใจให้ชนะมาอยู่แล้วแต่รอบนี้นะครับ carry ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันได้ดันมาจนถึง barrack แล้วแล้วฝั่งผมเนี่ยก็ยังอยู่เลนบนอยู่เลยนะผมก็รอให้มันแตกนะบอทโอเมก้าฝั่งผมเนี่ยก็ดันบ้านแบบเดี่ยวเลยนะส่วนบอทฝั่งตรงข้ามก็กำลังมาจบแล้วไอ้ซานี่ก็ยืนอยู่นิ่งๆนะไม่รู้มันทำไมไม่สู้วะบอททีมผมกับบอทฝั่งตรงข้ามก็แข่งกันดันบ้านนะแต่ดูเหมือนว่าบอทฝั่งตรงข้ามจะเยอะกว่าแถมเป็น carry ซะด้วยแถมมี creep เป็นกองแบบนี้นะครับดูเหมือนว่าในสุดผมก็สามารถทำได้แล้วในสุดผมก็แพ้สักทีผมบอกแล้วผมใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าๆเผื่อจะทำ ไอ ดี ที่มี win rate ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้ในเกมแรกนะผมก็เลยไปเล่นโหมดหนึ่งหนึ่งแล้วก็กดยอมแพ้แล้วตอนนี้ผมก็สามารถทำได้แล้วผมเล่นไปสี่เกม win rate ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะบอกเลยว่าโคตรเท่นะเออแต่คิดไปคิดมาแล้วผมทำไปทำไมวะคืออันนี้ผมขอลงเสือไว้แล้วกันเพราะว่ามันหาดีก็คือผมเนี่ยสมัคร ไอ ดี ใหม่แล้วก็กำลังเล่นโหมดฝึกหัดใช่ไหมปกติเวลาที่เราฝึกหัดมันจะเป็นอมตะใช่ไหมแต่ผมตายเฉยเฮ้ยผมตายเฉยแล้วแบบกูจะให้กูเล่นไงตอนนี้เฮ้ยกูมาฝึกหัดนะเว้ย